คนนี้น่ารักมากๆนะฮะมีน้องคนหนึ่งฮะไปเดินผ่านร้านทองกับคุณพ่อนะฮะผ่านไปปุ๊บคุณพ่อเดินไปไหนไม่รู้
อืม
น้องวิ่งกลับมา กลับมาปุ๊บมาถามคนในร้านบอกว่าผมมีเงินเท่านี้ครับอยากจะซื้อทองให้คุณแม่หน่อยไม่ทราบว่าจะซื้ออะไรได้ครับ
อืม
กำเงินออกมาวางปั๊บมี หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาทเกิดอะไรขึ้นชมคลิปฮะ
ตัวนั้นสองสลึงครับ
เท่าไหร่
สองสลึงมันอยู่ที่หมื่นก้ว่า
โอ
ใช่ เราเรามีเท่าไหร่นะ
หนึ่งพัน
สองร้อยสิบบาท
อันนี้ซื้อให้ใคร
ซื้อให้แม่
ให้คุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนะนำให้ เดี๋ยวพี่แนะนำให้
โอ้น่ารักจังเลยลูก
เป็นตัวไหนเนาะ
มีไม่เกินเท่านี้ไหมครับ
โอเค เป็นแหวน ศูนย์จุดสี่ กรัมครับ
อันนี้ได้ไปเพิ่มตะขอมาหรือเปล่า
อันนี้พี่ลดให้เหลือหนึ่งพันถ้วน เราก็จะเอาเงินไปซื้อขนมได้อีก เราชอบลายไหน
น้องไม่กิน
เอาอันนี้ครับ
เอาอันนี้เนาะแต่ ศูนย์จุดสี่ กรัม อันครับ โอเคครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เก็บใส่กระเป๋าดีๆนะ ครับ ขอบคุณครับ
มานะครับ
ขอบคุณมาก
เหตุการณ์นี้ฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับหนุ่มน้อยคนนี้ไปชี้เลยชี้ที่กำไลข้อมือนะฮะสองสลึง
เออน่ารัก
พนักงานบอกว่าหมื่นกว่าบาทลูกมีเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้ทองบาทละ สามหมื่น สองหมื่นเก้าสามหมื่น
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยตอนนี้
น้องบอกมีอยู่เนี่ยครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ บาท
อืม
นะฮะพนักงานบอกเอางี้งั้นเอาแหวนไปแหวนวงนี้พันกว่าบาทแต่ว่าลดให้เหลือพันเดียวจะได้เหลือเงินอีกสองร้อยกว่าบาทเนี่ยเอาไปซื้อขนมกินนะลูก
อืม เจ้าของก็น่ารักเนาะพนักงานก็น่ารัก
ไหม น่าเอ็นดูนะครับปรากฏว่าคนเข้าไปชื่นชมกันใหญ่เลยคนชมคลิปนี้นะสิบสี่ล้านแล้วนะฮะ
อืม โตขึ้นหนูจะต้องแบบเป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จมากๆลูก
ผม ใช่
เพราะหนูเป็นคนคิดดีมาก เขาต้องแบบโดนเลี้ยงมาแบบพ่อแม่ให้ความรักอย่างดีอะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากตอบแทนอะเนาะ
มีคนไปตามหาครอบครัวนี้นะ
เจอไหม?
ครอบครัวนี้บอกว่าน้องคนนี้เป็นเด็กที่แบบว่าใส่ใจทุกคนในบ้านเป็นเด็กที่น่ารักมากอะไรเงี้ยก็อยากแบบให้ของขวัญวันแม่
เออน่ารัก อืม ค่ะ
เออดูสิเอ็นดูเนาะ
เอ็นดู
น่ารักจังเลยแต่เข้าใจน้องแล้วตกใจเนาะไปชี้ตรงกำไลแล้วแบบหมื่นกว่าอุ้ย
หมื่นกว่าอุ๊ย แล้วอันไหนมีเงินเท่านี้ซื้ออะไรได้บ้างครับ
เออนั่นน่ะสิแล้วตอนที่เขาให้ของแล้วเห็นไหมมีไหว้ขอบคุณด้วยนะเออเออ
ถูกเลี้ยงมาอย่างดี นะสามัญสำนึกดีมากๆเลย โตขึ้นขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ น่ารักมากๆ
เออ
นึกถึงตัวเอง
เนาะ
เซนซิทีฟอีกแล้ว แต่ถ้าลูกเราได้อย่างนี้ตอนโตร้องไห้ตาย
เออผมว่าลูกคุณดูตอนนี้อยู่ก็เริ่มหยอดกระปุกแล้วล่ะ
อ่าแต่เขาแคะนะ
เออ
ตอนนี้แคะกระปุก เอาเหรียญสิบไปหยอดตู้ไข่
เนี่ยคุณผมพยายามจะพูดให้แบบว่าเออลูกคุณแบบอย่างนี้อย่างนั้น
เหรียญสิบ แม่เหรียญสิบหยอดตู้ไข่
เนี่ย
แล้วก็แกะออกมามีแหวนพลาสติกทุกวัน
เนี่ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตอนนี้เดี๋ยวก็จะกลับไปหยอดกระปุกแล้ว
อ่ะโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวโตขึ้นก็จะเริ่มไปซื้อไม้เท้าให้คุณ
อ๋อ ใช่ เพราะตอนนั้นเราแก่เราก็เดินไม่ไหวแต่หนูจะเดินต่อจากพี่นะ
ครับ
พี่นั่งรถเข็นใช่ป่ะ หนูแค่ไม้เท้า
เนี่ย
พี่นั่งวีลแชร์
แสดงว่าเริ่มตื่นแล้วคุณผู้ชมเริ่มต่อล้อต่อเถียงแล้ว
กัดได้ อ๋อ เรื่องถ้าเรื่องกัดอะไม่ตื่นก็กัดได้
<laughs> เหรอ